สวัสดีครับทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยหมดทุกคน หลายคนอาจจะตกใจว่าพิมพ์ขึ้นมาเปิดคลิปก่อนซาวโซ่นะเพราะว่าซาวโซ่กำลัง เตรียมของ อุปกรณ์ในการทำอาหารไทยของเฮาหลังจากที่ว่าห่างหายไป เกือบ อ่า แม่นเกือบสามเดือนแล้วบ่ ประมาณสองเดือนนิดๆนี่แหละอ่า ก็ เพราะว่ามันมีสองสาเหตุนะ <laughs> ที่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายเลยทุกคนเดี๋ยวพวกเราจะมาพูดคุยกันว่ามีหยังแด่ย้อนสาเหตุหยังแด่ อ่าทุกคนเดี๋ยวถ้าซาวโซ่มาแล้วเราจะเริ่มลงมือทำอาหารกันเพราะว่าคิดฮอดแฮงเราก็บ่ได้กินเลยทุกคนหยุดถ่ายคลิปแล้วก็คือแบบบ่ได้กินอาหารเลยเอ่อบ่ได้กินอาหารไทยเลยนะก็มีทำกินบ้างนะอยู่ที่บ้านของเราแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งแต่ว่าเป็นการทำเมนูง่ายๆของอาหารไทยนะทุกคนอ่ะมื้อนี้ก็เป็นเมนูที่แบบโคตรเด็ดกันเลยแหละโคตรดีเลย เพราะว่าเป็นเมนูที่อยากให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ กลืนน้ำลายไปกับพวกเราสองคนนะ <laughs> เดี๋ยวเราท้าซาโซ่มาก่อนทุกคน นี่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปเอาเครื่องมาแล้วทุกคน อ่ะ มาละซาโซ่
สวัสดีจ้าทุกคน
อืม
มาเจอกันในฮอบจากเดือนนี่
ประมาณสองเดือนกว่าๆก็ถือว่าห่างหายไปซาโซ่ก็สิกินผมแล้ว อ่ะเป็นจั่งใดความรู้สึกบ่ได้ถ่ายคลิปมา สักระยะ
ก็ รู้สึกตอนนี้นี่ว่ะ ตื่นเต้นที่ได้ออกกองมาอีกครั้งทุกคน
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาก็คิดฮอดทุกคนอยู่เด้อทุกคนล่ะคิดฮอดอาหารไทยอยู่นะ เชื่อบ่ตั้งแต่บ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วก็บ่ได้กินอาหารประเภทเกี่ยวกับอาหารไทยนะทุกคนแม่นบ่
แม่น มื้อนี้ก็เลยว่าขอกลับมาจัดคลิปนานๆอาจจะมาทีแต่ก็อย่าลืมซาโซ่
แต่ก็ยังจะมาอยู่นะทุกคน
กับพวกเรา แม่นๆๆอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มลงมือเลยว่ามื้อนี้จะเฮ็ดเมนูหยังทุกคนฝากกดติดตามมาเด้อแล้วก็กดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาเด้นะทุกคนไป แต่ไฟของเราก็เอาไฟจนดับแล้วซาโซ่ <coughs> ขอเน้นเอกลักษณ์ความเป็นพื้นบ้านคือเก่าทุกคนก็คือ
แม่น
ห้องครัวบ้านๆของเราหลายคนก็อาจจะจื่อว่านี่คือแบบสิ่งที่ เราเอามาจากบ้านหลังเก่าก็คือ <laughs> สังกะสีสังกะสีนะคนที่ว่ามากันอันน่ะ บนห้องครัวนี่แหละอ่ะเดี๋ยวให้ซาโซ่ดังไฟก่อนทุกคน นะตัวนี้ก็ไฟก็ติดยากเด้เพราะว่าเราใช้ถ่าน ย้ายมาอยู่นี่แล้วมันก็แบบ บ่มีอันน่ะ นี่ก็บ่ค่อยมีฟืน
แม่น
เดี๋ยวขอให้ซาโซ่เป่าเป่าไฟดังไฟคืนก่อน อ่ะเรียบร้อย มาลงมือเลยคลิปนี้ก็ถ่ายเลยแบบเร็วๆยาวๆ
แม่นซึ่งว่าเมนูนี้เราก็กลับมาในกับเมนูเกี่ยวกับพริกแกงนะทุกคน
อือฮึ
มาซึ่งว่าเราไปเห็นสูตรหนึ่งมาทุกคนให้มันน่ากินแฮงเมนูนี้ ก็คือหมูผัดพริกแกงนะ
หมูผัดพริกแกง
แม่น
เป็นเมนูทางภาคได้ น่าจะเป็นทุกภาคอะ <laughs> อ่ะ เครื่องพริกแกงนี่เป็นเครื่องพริกแกงอันนั่นแล้วแมันบ่เป็นเครื่องพริกแกงในอันน่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตเด้อทุกคนเซเว่น เพราะว่าเครื่องพริกแกงที่เราเคยได้จาก เอฟ ซี ที่ว่าหมดนานแล้วแหละ เดี๋ยวโซ่ไปซื้อเครื่องพริกแกงสำเร็จรูปเป็น เป็นผงมา เครื่องพริกแกงออกสีเข้มๆเนาะ
แม่น ฉันจะผัดไปเรื่อยๆนะทุกคน
ไปเรื่อยๆ
หมอกองใหม่ก็ จะไปขึ้นเคลื่อนกองเลยนะทุกคน
อืม
บ่ได้เอากองโดน
เพราะว่าเราก็ อยากจะมาทำแหละทุกคนแต่มันก็มีสาเหตุเนาะหลายคนก็อาจจะเข้าใจ อ่า
ว่าบ่พิมพ์ได้แจ้งไปว่าซองเรา <laughs> มีปัญหานะ
ยัง ยังยังแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวป้าพิมพ์จะมาข้อบอกแทนซาโซ่ให้ซาโซ่คั่วอาหารไปเรื่อยๆเครื่องปรุงมีได้ซาโซ่ ที่ว่าเห็นมันก็หลายเติบนะทุกคน
แล้วก็จะมีน้ำปลาซอสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลแล้วก็แต่สูตรนี้สูตรนี้ไปเห็นก็จะใส่ผงนัวมานิดนึงก็เลยไปลองใส่ตามเจ้าเบิ่งดูว่า
อืม กินพริกแกงนี่แบบกินคล้ายๆปลาหมึกเนาะ ปลาหมึกคั่ว อ่ะไม่ใช่นี่
อืมใส่นมจืดลงไปนิดนึง
คาร์เนชั่น อ๋อ กินกะทิทุกคน ป้าพิมพ์ก็บ่ได้จับกล้องถ่ายเมนูอาหารมาหลายเดือนทุกคนก็รู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงเพราะปกติก็ทำแต่ช่องหลัก นั่งถ่ายคลิปแต่ช่องหลักอยู่
น่าคนติดตามของเราที่เราบอกซองหลักของบ่าวพิมพ์
อือฮึ
ประสบผลสำเร็จแล้วได้โล่แล้วทุกคน
ช่องของป้าพิมพ์เป็นช่องหลักที่แบบเป็นช่องทำคลิปเกี่ยวกับเมืองไทยก็ถือว่าหนึ่งแสนซับเรียบร้อยทุกคนโลหนึ่งแสนซับโลเงินกำลังเดินทางมาถึงนะ อ่ะ
กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วทุกคน หมูสไลด์ลงไป
กินนี่ดุเดือดเลยทุกคนหอมหอมแบบแซ่บๆ
กินอะไรส้มตำเนี่ย
<laughs> นี่
ใส่แกงไข่นิดนึงก่อน
โอ้ถือว่าเครื่องมีแกงหลายบ่ซะโซพอดี
บ่หลายพอดีแล้ว
ก็หลายคนก็ เมื่อวานนี้โพสต์ลงในชุมชนเนาะเห็นนั่น เอฟ ซี หลายคนรอท่าเบิ่งแต่บ่ฮู้ว่า ทุกคนจะยังเบิ่งคือเก่าหรือบ่ <laughs> เพราะว่าหายไปซะนานเลยรอบนี้นานที่สุด
แม่นร้อนนานที่สุดเท่าที่เราเฮ็ดคลิปมาตั้งแต่แรกเลยเนาะบ่าวพิมพ์เนาะ
อือฮึ อืม การทำอาหารของซาโซหลายคนก็อาจจะยังจำได้อยู่หลายคนก็อาจจะลืมไปแล้วมื้อนี้ก็มาทวนกันคืนทุกคน เอกลักษณ์ของเขา ทำอาหารไทย ทำทุกอย่างที่เป็น เกี่ยวกับเมืองไทยนะ ตัวนี้ใส่ยังซาโซ
ใส่น้ำละลาหรือน้ำเปล่านะทุกคน
อ๋อน้ำดื่มน้ำดื่มอ๋อให้มีน้ำคลุกคลิกมันบ่
แม่น เราจะกินกับข้าวสวยนะทุกคน
อือฮึ บรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนบ่ตกทุกคน อากาศเย็น เย็น เย็นอุ่นๆ
เนาะ
<laughs> เย็นอุ่นๆ <laughs> เดี๋ยวให้ซาโซทำอาหารไปเลย บ่าวพิมจะมาบอกทุกคนคือตอนนี้สองสาเหตุที่ซาโซบ่ได้ทำสาเหตุทำอิฐก็หลายคนก็อาจจะรู้แหละก็คือซาโซทำงานประจำนะ อันนี้ก็บ่ขอเว้าก็แล้วกัน เดี๋ยวทุกคนสิมาเว้าแต่เรื่องเก่า ส่วนสาเหตุที่สองก็จะเป็นเรื่องของซองของซาโซตอนนี้ก็มันมันมันสร้างรายได้ได้ทุกคนแต่ว่ามันมันเอาเงินออกบ่ได้นะ เพราะว่าคือคลิปที่ว่าเราถ่ายไปก็ได้เงินจาก เอฟ ซี ที่เบิ่งโฆษณาให้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยหั้นแหละ แต่ว่าอ่าตอนนี้นี่มันติดเรื่องของการขอยื่นนะเป็นรหัส Exchange ที่ว่าขอขอตังค์จาก YouTube หั้นนะทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นมันเอาเอาตังค์ได้เพราะช่องซาโซได้ผูกบัญชีเข้ากับช่องหลักของบ่าวพิมพ์แล้วบ่าวพิมพ์ขอแยกออก เพราะว่าช่องของบ่าวพิมพ์ช่องหลักนั้นมันมันติดอ่ามันมีปัญหาติดแดงสองคลิปนะทุกคนกลัวว่าช่องของบ่าวพิมพ์จะปลิว แล้วก็เลยว่าแยกช่องซาโซออกมาก่อน ขอสมัครไปประมาณ สองสาม ครั้งแล้วมันบ่ผ่าน ก็คือว่าแต่ละครั้งนี่บ่ผ่านมันจะยืนเวลาออกไปอีก สามสิบสอง วัน ก็คือแบบประมาณเดือนหนึ่งจะจะจึงจะสามารถสมัครอีกตึมรอบหนึ่งได้ ตอนนี้ก็คือแบบถ่ายคลิปไปพวกเราก็เอาเอาตังค์มาจ่ายบ่ได้เอาตังค์จาก YouTube บ่ได้นะของช่องซาโซ <laughs> ตอนนี้มันติดตัวนี้แหละมันคือปัญหาหนัก ตอนนี้ก็พยายามอยู่รออีกตึมประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดวันนี่แหละ เพราะว่ารอบล่าสุดว่าพิมพ์สมัครไปก็บ่ผ่านนะ เพราะว่ามันกฎ YouTube ปี สองพันยี่สิบห้า นี่มันเคร่งครัดทุกคน อ่ะประมาณนั้นสาเหตุอ้าวโอ้หมูนี่เป็นหมูติดมันบ่
แม่น หมูสไลด์ติดมัน
ซาโซนี่หน้าที่จะ
ก็ยังคือเก่านะทุกคน
แบบบ่ได้ถ่ายนานจีน่าจะมีแบบเรื่องมาเล่ามาเว้ามาพูดคุยหลายก็มิดจีรีคือเก่า
เป็นคนลมบ่เก่งอยู่แล้ว
อ๋อ
เก่งอย่างเดียวคือเก่งเรื่องกินทุกคน
อืมกินนี่บ่ให้ว่าโอ้สีสันน่ากินแฮงขั้นตอนยังซาโซ
นะทุกคนขั้นตอนการปรุงนะ
เพราะว่าคือ
ใส่น้ำมันหอยก่อน
คือซาโซครัวมานี่ก็หลายเมนูแฮงคือที่คนรู้แหละแต่ว่าเรื่องการปรุงก็อาจจะจำๆมาหมดแล้วนะเพียงแค่เราไปเบิ่งคลิปคืนว่าขั้นตอนมันมีอะไรบ้าง
ผงนัวนิดหนึ่งนะคลิปนี้ก็จะใส่ เช่นเคยทุกคนตัดด้วยน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บก็หมดแล้วเหลือแต่น้ำตาลทรายที่เราเคยกินประจำ
น้ำปลา
อุ๊ยร้อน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 อืมอีกตึมกินหนึ่งที่จะมาสู่รสอาหารขึ้นมา ที่พ่อพิมพ์ชอบทำประจำที่ หลังจากที่หยุดเฮ็ดอาหารไปก็คือนี่ก็ใบโหระพา
แม่
เป็นใบโหระพาที่แบบอืมบ่เคยเอามาใส่ของคาวแบบนี้เลยทุกคน
ว่า
อยู่บ้านบ่พิมพ์ก็พยายามทำกินนะ ที่ว่าเมนูใช้โหระพาแบบอาหารไทย
คือว่ามีบ่าวพิมติดใจเกี่ยวกับอ่าใบโหระพาที่เอามาผัดใส่กับพวกเนื้อพวกหยังต่างๆอะทุกคน
แม่น
ใส่คือว่าใส่แทนใบกะเพราเลยนะ
แม่น
อืมเดี๋ยวเพิ่มนมเพื่อความอูมามิขึ้นนิดหนึ่งก่อนนะทุกคน
ปกติเรากินเป็นใส่กะทิเนาะ อันนี้ใส่นมข้น
แม่น
อืม
มีพริกสีแดงลงไปแต่เราบ่มี
เป็นพริกอันน่ะพริกบ้านๆเขาเอิ้นพริกหยังเกาะเมืองไทยพริกกะเหรี่ยงอะ
แม่น
เผ็ดๆนั่นน่ะทุกคน ใส่ห้อง
แล้วก็ใบโหระพาลงไป
อื้อหือซีซั่น ซีซั่นที่ทุกคนคุ้นเคย <laughs> พวกเราก็คุ้นเคยนะ เพราะว่าทำเครื่องพริกแกงมาหลายละ
เพียงแต่ใบโหระพาลงหม้อเท่านั้นทุกคนกินนี่
อ๋อชัดเจน
แม่น
อ่าเดี๋ยวให้ซาโซซีมเบิ่งรสชาติกลมกล่อมอูมามินะเดี๋ยวรสอูมามิเหมือนเดิม เดี๋ยวซาโซลองซิมก่อนทุกคน เพราะว่าบ่ได้จับอันน่ะรสชาติแบบนี้มาดนละ
มา
อ้าว
อืม
ส่ายหัวอีกตามเคย
แซ่บแล้วบ่าวพิมพ์ใส่กับข้าวที่ว่าพอดีแล้วนะ
เตะเลยนะ
รสชาติที่จัดจ้านได้ที่ขนาดมาเดี๋ยวสู้ข้าวตักก่อน
อืม เดี๋ยวตักให้ทุกคนเบิ่งนิดนึงซาโซเอาเข้ามาเลย ตักราดข้าวเลยทุกคน กินง่ายๆ ใช้เวลาเฮ็ดก็ประมาณเกือบยี่สิบนาที
น่าจะเข้าเลยว่ะ
แล้วราดใส่ข้าวเลย เป็นแบบเมนูราดข้าวแกงอ่าข้ามไปพูดนิดนึงเออเดี๋ยวจะโซตักก่อน โอ้โห นี่ไง น้ำน้ำราดใส่อ่า
อืมอันนี้ของบ่าวพิมพ์
โอมามิ เสร็จไปหนึ่งจานทุกคน โอ้ย น่ากินมากนะจ๊ะซาโซตักของซาโซก่อน อันนี้เราจะกินแบบง่ายๆชิวๆทุกคน อาจจะบ่ได้ตั้งโต๊ะนั่งกินอืม อ้าว
เสร็จแล้ว
อุ้ยน่ากินมาก
ปกหม้อก่อนมาพิม
อ่าโอเค นี่ทุกคนคอมเมนต์มาหน้าตาผ่านบ่ซีซั่นหน้าตา ออกแดดมาเบิ่งเลย โอ้โหย โอ้โหย น่ากินมาก อ่ะเดี๋ยวจะโซซิมก่อนสามสอง
มาทุกคนหมูผัดพริกแกงราดข้าวนะ นี่คำทำผิดของเรา
อันนี้คือแบบซาโซปรุงมาเลยทุกคนเราบ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลยนะเพิ่นว่าแซ่บแล้วบ่พิมพ์ยังบ่ได้กินเทื่อ
อืม
เป็นจังได เหมือนเดิม
รสชาติ ฮ้อน <laughs>
ฮ้อน รสชาติฮ้อน <laughs> เกิดมาเพิ่งได้ยินรสชาติฮ้อนทุกคน
กำลังสิว่าแต่มันฮ้อนนะบ่พิมพ์
อืม
ก็ ทั้งหลักกับพริกแกงนั่นแหละบ่พิมพ์
อือฮึ
มันแซ่บมันนำพริกแกงอยู่แล้วนะทุกคน เราก็มาเราก็มาปรุงเสริมใส่นิดๆหน่อยๆนะทุกคน
แต่ถ้าว่าเรามาทำพริกแกงตำพริกแกงเองนี่อาจจะบ่ฮู้ว่าอาจจะมีความแตกต่างจาก พริกแกงสำเร็จรูปเนาะน่าอาจจะต่างเนาะเพราะว่า เครื่องวัตถุดิบอาจจะแบบอืมมีความเพี้ยนๆนิดนึง ในตามความคิด
แม่น เพราะว่าบางทีเราอาจจะหาวัตถุดิบบ่ครบนะบ่พิมพ์
อืม อันนี้แม่นอาหารเที่ยงเด้อทุกคน ตอนนี้น่าจะแม่นสิบเอ็ดโมง ตอนเที่ยง กินแบบไม่พูดไม่จาเลยนะ ซาโซเป็นได้บ่ได้บ่ฮอคิดฮอด F ซอก เอฟ ซี เด้อบ่
ก็คิดฮอดเว้าต้นคลิปเด็กก็คิดฮอดหาทุกคนอยู่นะทุกคน
สุดแต่เราอยากจะมาครัวอยากจะมาทำทุกคนแต่มันเนาะมันหลายคนอาจจะเข้าใจแหละซาโซทำงานแบบ
แม่น
ตั้งแต่เช้าจนฮอด อ่าหกโมงเย็นเจ็ด กี้ว่าพิมพ์แอปซีมไปนิดนึงทุกคนเมื่อกี้กล้องดับ <laughs> ขอกินต่อสลับมาเบ้าพิมพ์เลยทุกคน
ดับบ่อยซะด้วยทุกคนกองกันแล้ว
มันเป็นเครื่องพริกแกงที่แบบ น่าจะมีกลิ่นของกะปินำนะ <coughs> เนาะเขาจะ
แม่น
ออกจะมีกลิ่นแบบคล้ายๆกะปินะ
คันได้กินแล้วบ่อยากจะเว้าจั่งใดบ่พิมพ์
อีกอย่างหนึ่งที่บ่พิมพ์มักก็คือใบของ ใบโหระพา มันเป็นอย่างที่แบบมันเข้ากันได้เนาะกับประเภทแบบ
แม่น
มาผัดกับเนื้อ ต้ม
กลิ่นมันจะหอมเป็นเอกลักษณ์เนาะหอมบ่ได้คือกับใบกะเพรานะทุกคน
นะครับ อืม
หอมอ่อนกว่า
เนื้อหมู
ไผที่บ่มักกินใบกะเพราซาโซแนะนำใบตัวนี้เลยโหระพาเลยทุกคน
เอฟ ซี เฮงโฮดีอยู่แล้ว
<laughs> เขาบอกกันเอง
อืม มื้อนี้ก็เราบ่ได้ตั้งโต๊ะนั่งกินแบบสบายคือแต่กี้ทุกคน เอาสถานที่มันยังบ่อำนวย อืม
แต่เราก็ยังอยากมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนะทุกคน
อืม
ก็เลยว่า แบบสบายๆ
อือฮึ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกินต่อนะทุกคนก็เรียกว่า คือบ่บ่พิมพ์เว้าหั้นแหละ คือบ่พิมพ์เว้าหั้นแหละทุกคน ห่างหายไปนานแต่ว่าก็ยังแบบอยากทำเรื่อยๆนะก็รอท่าติดตามทุกคน ขอบคุณที่ว่า เอฟ ซี เข้ามาให้กำลังใจโซโซ่อ่ะมาขอเติมคำหนึ่งอร่อยอ่ะทุกคนซาโซฟอเป็นไง
แต่ว่ามื้อนี้นี่ก็ได้กินอาหารที่แซ่บคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนที่มาเฮ็ดอาหารไทยเทื่อใดก็บ่เคยผิดหวังนะสำหรับซาวโซเองกับเบ้าพิมพ์แต่ <laughs> กินเทื่อใดก็แซ่บเท่านั้นนะทุกคน
เหงื่อแตกอีกแล้วบ่พิมพ์ที่ของเผ็ดของฮ้อนนี่แบบเหงื่อจะออกดีทุกคนแซ่บแฮงนะกลิ่นอายที่คุ้นเคยรสชาติที่แบบ
แม่น
ว่าคุ้นเคยแล้วก็ห่างหายไปหลายเดือนมื้อนี้ก็กลับมานะทุกคนขอบคุณหลายๆที่ว่ายังรอท่าติดตามคลิปของซาวโซ่แล้วก็รอท่าติดตามอ่าซองของซาวโซ่นี่แหละในการทำคลิปนะ
แม่น ซาวโซ จะได้ก็สิฟ้าวลืมก่อนนะทุกคนซาวโซกับบ่าวพิมพ์กันก็จะลงคลิปลงอยู่เรื่อยๆนะทุกคนแต่อาจจะมาบ่บ่อยแต่ว่าจะได้ก็จะมาทุกคนจะบ่ให้หน้าแบบไปตลอดนะ
อืม แม่น อะฮะขอบคุณหลายๆทุกคนแล้วก็รอท่าติดตามเดี๋ยวพวกเราอาจจะมีแบบพาทัวร์ออกไปกินแบบอาหารอยู่นอก
แม่น
อ่าอาจจะมีอาหารไทยมาเปิดใหม่ร้านของคนไทยอิหยังประมาณนี้แล้วก็สลับกันไปนะขอบคุณหลายๆคนเจอกันคลิปต่อไปนะ